สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับลูกค้าทุกท่านเข้าสู่สนามการประมูลกับบริษัท Apple Auto Auction Thailand จำกัดนะคะ ก่อนจะเริ่มดำเนินการประมูลค่ะดิฉันขอชี้แจงเงื่อนไขในการประมูลให้ลูกค้าทุกท่านทราบก่อนเลยค่ะ ในการประมูลทุกครั้งนะคะ ลูกค้าจะต้องทำการลงทะเบียน เพื่อวางเงินมัดจำป้ายหมายเลขประมูลกันก่อนค่ะ กรณีประมูลแบบออนไลน์ วันนี้เป็นการประมูลแบบออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ลูกค้าต้องติดต่อวางเงินมัดจำจำนวน ห้าหมื่น บาทเป็นเงินโอนเท่านั้นค่ะ หากลูกค้าทำการลงทะเบียนแล้วนะคะ สามารถฝากราคาแบบ proxy bidding ได้ก่อนเริ่มทำการประมูล หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ เอกสารที่ใช้ในการลงทะเบียนนะคะสำเนาบัตรประชาชนกรณีที่เป็นบุคคลธรรมดาค่ะ ส่วนกรณีที่เป็นนิติบุคคลท่านต้องใช้หนังสือรับรองของทางบริษัทยื่นณจุดลงทะเบียนค่ะเมื่อได้ป้ายหมายเลขประมูลแล้วนะคะ สามารถประมูลรถกี่คันก็ได้ค่ะโดยการคลิกหนึ่งครั้งนะคะ ราคาจะปรับขึ้นครั้งละ สองพัน บาท ส่วนรถที่มีมูลค่าเกิน หนึ่งล้านบาทขึ้นไปราคาจะปรับขึ้นครั้งละ หนึ่งหมื่น บาทค่ะ ผู้ประมูลที่ให้ราคาสูงสุดจะเป็นผู้มีสิทธิ์ในการซื้อรถคันดังกล่าวไปนะคะ ในการชำระเงินหากลูกค้าชำระเงินในวันนี้จำนวน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม สามารถรับรถกลับบ้านได้เลยนะคะ ส่วนเล่มทะเบียนจะส่งตามไปภายใน สิบห้า วันทำการค่ะ และหากลูกค้าชำระเป็นเพียงบางส่วนนะคะ วันนี้ต้องชำระขั้นต่ำ สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคารถยนต์ที่ท่านประมูลได้ค่ะ ในกรณีที่ค่าตัวรถไม่ถึง สองหมื่น บาทนะคะ ลูกค้าต้องชำระขั้นต่ำ สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาทเป็นเงินโอนเท่านั้นค่ะ และค่าดำเนินการอีก หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยสี่สิบ บาท ราคานี้รวมแวตแล้วต่อหนึ่งรายการนะคะ รวมถึงค่าใช้จ่ายต่างๆที่เกิดขึ้นในการประมูล ไม่ว่าจะเป็นค่าขนย้าย ค่าทำกุญแจ และค่าบริการอื่นๆอีกค่ะ และท่านจะต้องชำระส่วนที่เหลือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ภายใน สาม วันทำการนับจากวันที่ท่านประมูลได้นะคะ เมื่อลูกค้าประมูลรถได้ไปแล้วค่ะ ต้องรีบนำรถไปโอนที่กรมการขนส่งทางบกภายใน หกสิบ วัน ก่อนทำการซ่อมแซมตัวรถค่ะ เพราะหากเกิดกรณีโอนไม่ผ่านขึ้นมา เรารับคืนแค่เฉพาะค่าตัวรถเท่านั้นนะคะ ค่าใช้จ่ายต่างๆ เราไม่รับผิดชอบให้รวมถึงไม่รับคืนทุกกรณีหากลูกค้าโอนเกินกำหนด หกสิบ วันค่ะ ในกรณีที่มีการยกป้ายผิดพลาด มีการเปลี่ยนแปลงรายชื่อเจ้าของรถ หรือเปลี่ยนแปลงสัญญาการขาย บริษัทจะคิดค่าธรรมเนียมในการเปลี่ยนแปลงดังกล่าว สองหมื่น บาทต่อหนึ่งรายการค่ะ โฆษกข้อขายแล้วนะคะ จะคิดค่าธรรมเนียมในการเปลี่ยนแปลงทันทีค่ะผู้ประมูลนะคะ มีหน้าที่ต้องตรวจสอบสภาพรถสำเนาหน้า สิบหกถึงสิบแปด ได้ตรงท่านเอง เพราะหากโฆษกข้อขายแล้วนะคะ เกิดข้อผิดพลาดหรือความเสียหาย ไม่ว่าจะเป็นความผิดพลาดที่เกิดจากตัวรถ หรือความผิดพลาดที่เกิดจากในแคตตาล็อกของลูกค้า ทางบริษัทขอสงวนสิทธิ์ที่จะไม่รับผิดชอบในความผิดพลาดที่เกิดขึ้น รวมถึงไม่รับคืนทุกกรณีนะคะเราไม่การันตีในส่วนของเครื่องยนต์ระบบเกียร์ระบบไฟฟ้า ไม่การันตีในส่วนของเลขไมล์และการจัดไฟแนนซ์ค่ะ วันหมดภาษีในแคตตาล็อกยืนยันตามสำเนาเป็นหลักค่ะคันไหนภาษีขาดเกิน สาม ปี ถือว่าลูกค้าต้องดำเนินการจดป้ายใหม่เอง ค่าภาษีคงค้างลูกค้าต้องเป็นผู้รับผิดชอบ แม้ไม่ได้ระบุไว้ในช่องหมายเหตุก็ตามนะคะ เรียนเชิญเลยค่ะ ลูกค้าเดี๋ยวเราจะเริ่มดำเนินการประมูลกันแล้วนะคะ เรียนเชิญลูกค้าทุกท่านได้เลยค่ะ ลูกค้าออนไลน์นะคะ ล็อกอินเข้าสู่ระบบกันได้เลยนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้วันจันทร์ที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ สถานที่ประมูลค่ะ สต็อกแอพเพิลอุดรธานี จังหวัดอุดรธานีนะคะ วันนี้มีรถเข้าร่วมประมูล สี่ คันด้วยกันค่ะลูกค้า วันนี้เป็นรถสวยนะคะ คัดพิเศษเลย สี่ คันด้วยกันค่ะ ก่อนอื่นขออนุญาตแนะนำตัวนะคะ สวัสดีค่ะ ดิฉันกัญญารัตน์แย้มสังขารและคุณ
ทัชชัยลอยแก้วครับ
เราสองคนเป็นผู้ดำเนินการประมูลวันนี้นะคะ หากลูกค้าทุกท่านพร้อมแล้วเรียนเชิญได้เลยค่ะ
ลำดับที่ หนึ่ง ลูกค้าจอดรอลูกค้าทุกท่านอยู่แล้วครับกับ Ford Ranger ปี สองพันยี่สิบสาม เครื่องยนต์ สองพันซีซีเป็นเกียร์แมนนวลจะเป็นผอพึ่งพอพาน เก้าหกศูนย์เก้า เอาที่เป็นสี สิบสาม พฤศจิกายนปี หกเจ็ด เข้าร่วมแคมเปญ ที ที บี Plus ค่าบริการอีกหนึ่งร้อย บาท แวตอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ครับ
อันนี้ค่ะลำดับที่หนึ่งนะคะ Ford Ranger ค่ะลูกค้าคันนี้รถปี ยี่สิบสาม รถเกรดสามด้วยค่ะ ไมล์หลักหมื่น หนึ่งหมื่นแปดพัน กว่ากิโลเท่านั้นเข้าร่วมแคมเปญ ที บี พัทด้วย เปิดประมูลที่ราคา สามแสนเจ็ดหมื่น บาทค่ะ
ซื้อได้ลูกค้าคลิกเลย
สามแสนเจ็ดหมื่น รับเลยไหมคะ
ข้างไหนเปิดก่อนดี
เราเริ่มประมูลแล้วลูกค้าลำดับที่หนึ่ง Ford Ranger คันนี้ค่ะ
รับเลยไหมลูกค้า
เสนอราคามาที่ สามแสนสามหมื่น บาท ฝากกันไว้ก่อนนะลูกค้า สามแสนสามหมื่น ไอ ศูนย์สามหกนำเสนอให้ก่อนนะลูกค้าไม่เปิดราคานี้ไปเหรอคะ
รับไหมลูกค้าซื้อได้อยู่แล้วเกรดสามภายในเกรด บี
ก่อนที่จะมีคู่แข่งเข้ามาลูกค้ารับได้เปิดได้
ไม่หมื่นกว่ากิโลเท่านั้นลูกค้า
ใช่แล้วค่ะลูกค้าไม่น้อยนะวิ่งมาหนึ่งหมื่นกว่ากิโลเท่านั้นค่ะ
เปิดได้รับไปเลยเป็นเจ้าของ
คันนี้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันด้วย
ถ้าไหนรับไปก่อน
แอร์แบ็กคุณอาเอเบสก็มีให้นะคะ
ขอราคานี้แหละลูกค้า
ราคานี้เลยลูกค้า สามแสนเจ็ดหมื่น ราคาเปิดได้
เปิดได้รับไป
เป็นรถเกรดสามด้วย
ภายในเกรด B กันแล้ว
สามสามที่เสนอมาลูกค้าต้องฝากเลยค่ะ
ตัว Highlander ลูกค้า
ใช่ค่ะลูกค้าเป็นตัวยกสูงด้วยคันนี้
เข้าร่วมแคมเปญ ที ที บี Plus กันแล้ว
รับไหมคะ
ถ้าไหนเปิดก่อน ได้ไหมลูกค้าขอราคานี้
ลูกค้าสามสามไม่ถึงขอที่ สามแสนห้าหมื่น บาทค่ะ
สามห้าได้ไหมลูกค้าอีกสองหมื่น
สามห้านะคะ
เป็นตัว Highlander แล้วด้วย
เปิดได้เลยลูกค้าสามห้า
เกรดสามภายใน บี ปีจดยี่สิบสาม
รถสวยคัดพิเศษมาแล้วค่ะ
ไม่หมื่นแปดพันกว่ากิโล
ไม่ใช้งานน้อยนะปีใหม่รถไปยี่สิบสามด้วยค่ะ
ได้ไหมลูกค้ารับไป
พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน
รับไหมครับ
คันนี้เป็นตัวไฮไลเดอร์ลูกค้าเป็นยกสูงด้วยนะคะ
อีกสองหมื่นเท่านั้นลูกค้าซื้อได้
ซื้อได้อยู่แล้วลูกค้าเปิดราคาเลยค่ะ
คลิกเลยไหมครับ Highlander
ไอศูนย์สามหกรับไหม
เปิดก่อนมีสิทธิ์ก่อน
สามห้าไม่ได้หรอลูกค้า
ได้ไหมไหวไหมลูกค้า
ราคานี้ได้ไหมคะ
รับไหมครับ
ลูกค้าขอ สามแสนสี่หมื่น บาทค่ะ
สามสี่อีกหมื่นเดียวเป็นเจ้าของไปเลยลูกค้า
สามสี่นะคะอีกหมื่นเดียวราคาเปิดได้แล้ว
ไอศูนย์ศูนย์สามหก
รับไปเลยไหมคะ
อีกหมื่นเดียวลูกค้าคลิกเลย
อีกนิดเดียวเท่านั้นลูกค้าเปิดได้เลยค่ะ
ลูกค้าราคาซื้อได้เกรดสามภายในเกรด B
รับไหมลูกค้า สามสามสี่เหรอคะ
ขอสามสี่นี่แหละลูกค้าขอราคานี้
ลูกค้า อีกนิดเดียวจริงๆลูกค้า
นะลูกค้า
ได้ไหมคะ
รับนะครับ
ได้ไหมได้ไหมลูกค้า
อีก หกพัน เท่านั้น รับไหมลูกค้าขอราคานี้ สามแสนสี่หมื่น บาท เป็นตัว Highlander ปี ยี่สิบสามจุดยี่สิบสาม ไมล์ หมื่นแปดพัน กว่ากิโลเท่านั้น
เสนอมาสามสามสี่หรอลูกค้าขอสามสามหกได้ไหมคะ
ได้ไหมลูกค้า
สามสามหกปรับให้ก่อนเลยราคานี้ค่ะ
อีกสองอีกสองพันลูกค้าซื้อได้
ใช่แล้วอีก สองพัน
คลิกเลย
เปิดได้เลยลูกค้าอีก สองพัน บาทเท่านั้นค่ะ
เกรดสามพันหนึ่งท่าน
หนึ่งพันค่ะไร้บิดเปิดราคามาแล้วค่ะสามสามหกราคาที่ไร้บิดนะลูกค้าซื้อต่อไปต่อเชิญได้ค่ะราคายังไปได้ต่อแน่นอนลูกค้าคันนี้เป็นตัวไฮไลเดอร์ค่ะเป็นตัวยกสูงด้วยซื้อราคาได้คลิกมาลูกค้าสามสามหกเปิดราคาที่ไลบิดแล้วค่ะสู้ต่อไปต่อต้องคลิกค่ะลูกค้าราคายังไปได้อีกค่ะคันนี้รถสวยคัดพิเศษเลยลูกค้ารถปียี่สิบสามด้วยเป็นรถเกรดสามค่ะลูกค้าสภาพสวยโครงสร้างหลักไม่เสียหายเลย หนึ่งหมื่นแปดพัน กว่ากิโลที่วิ่งมานะลูกค้าปียังใหม่ไม่ยังน้อยอยู่ราคาต้องไปอีกลูกค้าไปต่อได้เลยสามสามหกราคาที่ไลบิดแล้วค่ะมีซื้อต่อมีคู่แข่งเชิญได้เลยค่ะคันนี้แอร์แบ็กคู่หน้ามีนะคะระบบเบรก เอ บี เอส ด้วยพวงมาลัย multifunction แล้วลูกค้าซื้อต่อไปต่อคลิกมาค่ะลูกค้ามีซื้อต่ออีกไหมสามสามหกราคาที่ไลบิดนะเปิดราคามาแล้วค่ะถ้าไหนสู้ราคาให้ราคามากกว่านี้เชิญได้เลยสามสามหกที่ไลบิดค่ะ สามแสนสามหมื่นหกพัน บาทนับหนึ่งไลบิด
นับหนึ่งที่ไลบิด
มีสู้ต่อไปต่ออีกไหมลูกค้าคลิกสู้ราคาได้เลยค่ะเดี๋ยวพลาดโอกาสในการซื้อไปนะคะไม่ต้องรอให้ถึงไม้สามลูกค้ารถเกรดสามสภาพสวยรถปียี่สิบสามไม่น้อยอยู่นะคะ สามแสนสามหมื่นหกพัน บาทนับสองไร้บิดค่ะ
นับสองที่ไลบิดครับ
สู้ต่อไปต่ออีกไหมลูกค้าคลิกสู้ราคามาได้นะลูกค้ามีสู้ต่ออีกไหมคะราคาจะขอขายแล้วค่ะ สามแสนสามหมื่นหกพัน บาทราคาอยู่ที่ไหลบิด นับ สามขายค่ะ
ประมูลจบราคา สามแสนสามหมื่นหกพัน บาท ลูกค้าและบิดหมายเลข ไอศูนย์ศูนย์สามหกลูกค้าหมายเลข ไอศูนย์ศูนย์สามหกประมูลจบราคา สามแสนสามหมื่นหกพัน บาทยินดีด้วยนะครับ ถัดมากับลำดับที่สองกับ Isuzu D-Max ปี สองพันยี่สิบสอง เครื่องยนต์ หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี แมนนวลทะเบียนจอจานต่อเต่าหนึ่งหนึ่งห้าสี่อัปเดตภาษี ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม ปี หกเก้า ค่าบริการหนึ่งร้อยบาท แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แจ้งเพิ่มเติม รถคันนี้เข้าร่วมแคมเปญ ที ที บี Plus ครับ
ค่ะลูกค้าเข้าร่วมแคมเปญ ที ที บี Plus ด้วยนะคะคันนี้ลำดับที่สองกันแล้ว Isuzu D-Max คันนี้สีขาวนะคะ คันนี้รถปี ยี่สิบสอง ด้วยรถเกียร์สามค่ะลูกค้า คันนี้ cab four Highlander ด้วยนะคะ เปิดประมูลที่ราคา ห้าแสนสี่หมื่นสองพัน บาทค่ะ
ราคานี้คลิกเลยไหมลูกค้า
ห้าสี่สอง ค่ะ
เกรดสามกันแล้ว
คันนี้เป็นตัว Z ด้วยลูกค้า
ปียี่สิบสองจุดยี่สิบสอง
พวงมาลัย multifunction ปุ่ม cruise control ด้วย
ไม่เจ็ดหมื่นกว่าโล
คันนี้กล้องมองหลังมีให้
สี่ห้าเสนอมา
เสนอมาที่ สี่แสนห้าหมื่น ลูกค้าฝากไว้ก่อน
สี่เจ็ดสูงสุดเลยครับ
อ่า เสนอมา สี่เจ็ด แล้วขอบคุณมากค่ะ ลูกค้ามีมากกว่านี้ก่อนไหม
ขอห้าขึ้นเลยลูกค้า
ใช่แล้วค่ะ อาจจะไม่ถึงนะ สี่เจ็ด ต้องฝากเลย
มีห้าแสนขึ้นก่อนไหม
ขอบคุณมากนะคะ ทุกๆราคาที่แจ้งเข้ามาเดี๋ยวนำเสนอให้ก่อน
ฝากเข้ามาได้อีกลูกค้า
ลูกค้ามีมากกว่านี้ขยับให้ก่อน สี่เจ็ด ไม่น่าถึงนะคะ
แต่ขอใกล้เคียงราคาเปิดหน่อยครับ
ห้าแสนขึ้นได้ไหมคุณลูกค้า
ไหวไหมลูกค้า
เผื่อจะมีลุ้นค่ะ
รับเลยไหมครับ ได้ไหมลูกค้าขอราคานี้แหละ
ลูกค้าขอราคานี้ ห้าแสนสองหมื่น บาทค่ะ
ครับไหม
ห้าแสนสอง ปรับให้ก่อนเลย
คลิกเลยครับ
มีมากกว่า สี่แสนเจ็ด ไหมคะ
มั่นใจเปิดเลยลูกค้า
เชิญได้เลยค่ะ
รอท่านเป็นเจ้าของอยู่
คันนี้เบาะหนังกล้องมองหลังก็มีนะคะ
ซื้อได้อยู่แล้ว
แอร์แบ็กคุณเอ บี เอส ก็มีค่ะลูกค้า
เปลี่ยนจะรับเลยนะลูกค้า
พวงมาลัย multifunction ปุ่ม cruise control ด้วย
เข้าร่วมแคมเปญ ที ทรี Plus ด้วย
ห้าแสนสอง ได้ไหมคะ
ได้ไหมลูกค้า
รับได้เปิดราคาได้เลย
ห้าสองปรับให้แล้ว
มีไหมคะ
รับกันอยู่ไหม
สี่เจ็ด ไม่น่าถึงต้องขยับราคามากกว่านี้เลยค่ะ
เชิญเลยลูกค้า
มีมากกว่านี้ไหมคะ
รับก่อนไหมครับ
คันนี้รถเกรดสามรถไปยี่สิบสองค่ะ
ไม่อยากประกาศไปนะลูกค้าวันนี้ลดน้อย
สี่แปด ขยับมา ขอบคุณมากค่ะลูกค้า สี่แสนแปด ขยับราคามาแล้วค่ะ ไอซูซูสี่ห้านะลูกค้านำเสนอให้ก่อนนะลูกค้ามีสักห้าแสนขึ้นได้ไหม ได้ไหมคะ ลูกค้ามาขอห้าแสนถ้วน
รับไหม
ห้าแสนถ้วนนะคะ
รับนะครับ
อีกสองหมื่น
ได้ไหมลูกค้า
คลิกเลยหนึ่งท่านไร้บิดเปิดราคามาแล้วขอบคุณมากค่ะ ห้าแสนสองพัน ราคาเปลี่ยนไร้บิดแล้วค่ะสู้ต่อไปต่อเชิญเลยลูกค้ามีมากกว่านี้อีกไหมคะสู้ราคาได้เชิญได้เลยค่ะ ห้าแสนสี่พัน ห้าแสนหกพัน ราคาที่ไร้บิดแล้วค่ะ ห้าแสนแปดพัน ราคาไร้บิดราคาไปต่อได้ลูกค้าคลิกสู้ราคามาได้เลย เป็นรถเกรดสามค่ะ ห้าหนึ่งศูนย์ ห้าหนึ่งสอง ราคาไร้บิดรถปียี่สิบสองด้วยลูกค้าคันนี้สี่ประตูยกสูงไฮแลนเดอร์นะคะ ห้าสองหก ห้าสองแปด ห้าสามศูนย์ ราคาไร้บิดวิ่งค่ะ ห้าสามสอง ห้าสามสี่ ห้าสามหก ราคาไร้บิดค่ะสู้ต่อไปต่อมากกว่านี้เชิญได้เลยค่ะคันนี้พวงมาลัย multifunction ปุ่ม cruise control นะคะคันนี้เบาะหนังด้วยกล้องมองหลังก็มีให้นะคะแอร์แบ็กคุณหน้าระบบเบรก เอ บี เอส กันแล้วด้วยซื้อราคาได้เชิญลูกค้า ห้าแสนสี่หมื่น บาทราคาวิ่งมาไร้บิดนะลูกค้าไปต่อยังคลิกได้เลยค่ะ ห้าแสนสี่หมื่น บาทราคาไร้บิด ห้าแสนสี่หมื่น บาทนับหนึ่งไร้บิดค่ะ
หนึ่งไหลบิด
ซื้อต่อไปต่ออีกไหมลูกค้าคลิกซื้อราคาได้นะคะ ห้าแสนสี่หมื่น บาทนับสอง right bid ค่ะ
สอง right bid ครับ
ห้าสี่สอง ราคาเปลี่ยน right bid สู้แล้วค่ะมีมากกว่านี้คลิกสู้ราคาได้คันนี้สี่ประตูยกสูงเลยลูกค้าสู้ราคาได้คลิกมานะห้าสี่หกราคาที่ right bid ค่ะ ห้าแสนสี่หมื่นหกพัน บาทนับหนึ่ง right bid
หนึ่ง right bid
ซื้อต่อไปต่ออีกไหมคะห้าสิบแปด right bid ยังซื้ออยู่ค่ะราคาไปต่อได้อีกลูกค้าคลิกมาค่ะขอทวนได้ไหมคะลูกค้าอีกสักไม้ได้ไหมไหวไหมถึงไหมคะห้าสิบแปดอยู่ right bid นะ ห้าแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทนับหนึ่ง right bid ค่ะ
นับหนึ่ง right bid
ห้าแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทนับสอง right bid
นับสอง right bid ครับ
อีกไม้ได้ไหมคะห้าศูนย์ห้าห้าสองราคาที่ right bid แล้วค่ะไปต่อเชิญได้ลูกค้ารถแกสามอยู่รถไปยี่สิบสองด้วยค่ะอันนี้สีขาวสี่ประตูยกสูงค่ะห้าห้าสองราคา right bid ห้าแสนห้าหมื่นสองพัน บาทนับหนึ่ง right bid
หนึ่ง right bid
ห้าแสนห้าหมื่นสองพัน บาทห้าห้าสี่ราคาเปลี่ยนแล้วนะคะ ห้าแสนห้าหมื่นสี่พัน บาทนับหนึ่ง right bid
หนึ่ง right bid
ห้าแสนห้าหมื่นสี่พัน บาทนับสอง right bid ค่ะ
สอง right bid ครับ
ซื้อต่อไปต่ออีกไหมคะลูกค้าราคาจะขอขายแล้วห้าห้าหกราคาเปลี่ยน right bid โซ่ ห้าแสนห้าหมื่นหกพัน บาทนับหนึ่ง right bid
หนึ่ง right bid
ห้าแสนห้าหมื่นหกพัน บาทนับสอง right bid ค่ะ
สอง right bid ครับ
ซื้อต่อไปต่ออีกไหมลูกค้าอีกสักไม้สองไม้ไหมคะห้าห้าแปด right bid สู้มาขออีกสักไม้ได้ไหมลูกค้าทวนๆได้ไหมคะถึงไหมห้าห้าแปดอยู่ right bid นะ ห้าแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทนับหนึ่ง right bid
หนึ่ง right bid
ห้าแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทนับสอง right bid ค่ะ
สอง right bid ครับ
อีกไม้ได้ไหมคะ ห้าแสนห้าหมื่นแปดพันบาทห้าหกศูนย์ right bid โซขอบคุณค่ะห้าแสนหกหมื่นบาทนับหนึ่ง right bid
หนึ่ง right bid
ห้าแสนหกหมื่นบาทนับสอง right bid ค่ะ
สอง right bid ครับ
ซื้อต่อไปต่ออีกไหมคะจะขอขายแล้วนะคะ ห้าแสนหกหมื่นบาทราคาอยู่ที่ right bid ห้าหกสองราคาเปลี่ยน right bid โซค่ะ ห้าแสนหกหมื่นสองพัน บาทนับหนึ่ง right bid
หนึ่ง right bid
ห้าแสนหกหมื่นสองพัน บาทนับสอง right bid ค่ะ
สอง right bid ครับ
ซื้อต่อไปต่ออีกไหมคะ ห้าแสนหกหมื่นสองพัน บาทราคาอยู่ที่ right bid นับสามขายค่ะ
ประมูลจบที่ราคา ห้าแสนหกหมื่นสองพัน บาท right bid หมายเลข ไอ ศูนย์ ศูนย์ สี่ สาม ลูกค้า bid หมายเลข ไอ ศูนย์ ศูนย์ สี่ สาม ประมูลจบที่ราคา ห้าแสนหกหมื่นสองพัน บาทยินดีด้วยครับ เข้าร่วมแคมเปญ ที ที วี Plus นะลูกค้า ถัดมาลำดับที่ สาม คันนี้กับ Toyota Yaris เอ ที ปี สองพันยี่สิบสอง เครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี ออโต้ทะเบียนขอไข่อ่าง สามศูนย์เจ็ดสอง อัปเดตภาษี หก กรกฎาคมปี หก ค่าขนย้าย สามพันห้าร้อย บาท ค่าบริการ หนึ่งร้อย บาท แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ
คันนี้ค่ะลูกค้าช่องมาต่อในลำดับที่สามนะคะ Toyota Yaris Ativ ค่ะคันนี้รถปีปีจดยี่สิบสองนะคะ เปิดประมูลที่ราคา สามแสนสองหมื่นสามพัน บาทค่ะ
ซื้อไหมลูกค้า
สามสองสาม ราคาขายแล้วค่ะ
ราคานี้ไหวไหม
คราวนี้ แอร์แบ็ก เจ็ดลูกเลยลูกค้า
เปิดได้เปิดก่อนเลย
พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน
ไม่ต้องรอคู่แข่งแล้ว
เปิดราคาไหมคะ
ค่าไหนเปิดก่อนดีครับ
เปิดได้เชิญได้เลยนะคะ
ค่าไหนรับไปดีลูกค้า
อย่าลิสเอทีไม่รับเหรอคะ
ไม่อยากประกาศไปนะ
รถปียี่สิบสองด้วย
เปลี่ยนใจรับไปไหม
เสนอมาสองสามนะคะ ไอศูนย์หนึ่งหนึ่งขอบคุณมากลูกค้า ขยับราคามากกว่านี้ได้ไหมคะ
มีไหมลูกค้า
ค่อนข้างห่างไปลูกค้าขอมากกว่านี้เลยค่ะ
สองสามไม่ถึงจริงๆ
สองสามไม่ถึงสองเจ็ดขยับมาให้ขอบคุณมากค่ะลูกค้านำเสนอให้ก่อนนะคะ
ภายในเกรด บี กันแล้วด้วย
มีเสนอใกล้เคียงมากกว่านี้ไหมคะ
ได้ไหมลูกค้า
สักสามแสนถ้วนได้ไหมลูกค้า มีไหมคะ มีมากกว่านี้ก่อนไหม
เปิดเลยนะ
สองเจ็ดไม่ถึงลูกค้าขอที่สามแสนบาทค่ะ
รับนะครับ
สามแสนบาทสามถ้วนแล้วลูกค้า
คลิกได้เลยลูกค้า
ขอราคานี้นะคะ
ไอศูนย์ศูนย์สี่ศูนย์
ขยับราคาได้ไหม
ไอศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่ง
รถสวยสองเก้า
ภายในเกรด บี กันและปีจดยี่สิบสองออโต้ไมล์ห้าหมื่นกว่าโลเท่านั้น
คุณลูกค้าอีกนิดเดียวจริงๆ อีกหมื่นเดียวนะคะ ไม่รับหรอ
คลิกเลยลูกค้า
อีกหมื่นเดียวซื้อได้ลูกค้าเปิดได้
ได้ไหม
ได้ไหมคะสามแสนบาทราคานี้แหละ
ขอสามแสน
ลูกค้ารถปีใหม่อยู่วันนี้คัดพิเศษเลยด้วย
เอกเมืองเดียวคลิกมาเป็นเจ้าของเลย
รถสวยนะคะ รถปียี่สิบสองด้วย
ไอศูนย์ศูนย์สี่ศูนย์ครับ
ไม่ก็หลักหมื่นลูกค้าไม่รับหรอ
ลูกค้าซื้อได้
พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน
คลิกเข้ามาเลย
แอร์ออโต้กล้องมองหลังมีให้ค่ะ
ภายในเกรด บี กันแล้ว
ระบบเบรก เอ บี เอส ด้วย
รถสวยๆคันพิเศษกันแล้ว
ไม่รับหรอคะ
ท่านไหนเปิดก่อน
เสนอมาสองเก้านะคะ
ลูกค้าขอราคานี้แหละ
ขอบคุณมากค่ะ ลูกค้าอีกหมื่นเดียวไม่เปลี่ยนใจเหรอคะ
รับไหม
คุณลูกค้ามาสองเก้า
คลิกเลย
ตามเสนอค่ะ
คลิกได้เลยครับ
ต้องคลิกแล้วค่ะ ไอศูนย์สี่ศูนย์
คลิก คลิกมาเลยลูกค้า
ขอบคุณมากค่ะหนึ่งท่านค่ะ เปิดมาแล้วค่ะ สองแสนเก้าหมื่น บาท เปิดราคาที่ Live Bid ค่ะ ซื้อต่อมากกว่านี้เชิญเลยลูกค้ามีคู่แข่งคลิกสู้ราคามาได้เลยค่ะ สองแสนเก้าหมื่น บาทที่ Live Bid แล้วนะคะ รถปียี่สิบสองลูกค้าปียังใหม่อยู่ค่ะ ไม่หลักหมื่นอยู่นะลูกค้าสู้ราคาได้คลิกมาเลยค่ะ มีที่ไหนสู้ราคาให้มากกว่านี้ไหมคะอันนี้พวงมาลัย multifunction ด้วยนะคะแอร์ออโต้กล้องมองหลังมีให้เปิดราคามาแล้วค่ะ ลูกค้า สองแสนเก้าหมื่น บาทที่ Live Bid ค่ะ ถ้าไหนสู้ราคาได้เชิญได้เลยค่ะ มีมากกว่านี้คลิกก่อนได้เลย ลูกค้ามีมากกว่านี้ก่อนไหมคะ สองแสนเก้าหมื่น บาทที่ Live Bid นะคะ สองแสนเก้าหมื่น บาทนับหนึ่ง Live Bid
น้ำหนึ่งไหลบิด
ซื้อต่อไปต่อได้เลยลูกค้ามีคู่แข่งอีกคลิกสู้ราคามานะคะ สองแสนเก้าหมื่น บาทนับสอง Live Bid ค่ะ
นับสองไหลบิดครับ
สองเก้าสองคู่แข่งมาขอบคุณค่ะ ลูกค้าไปต่อได้คลิกสู้ราคาเข้ามาค่ะ ที่ยังลังเลตัดสินใจอยู่คลิกได้สองเก้าสี่ราคา Live Bid ค่ะ วันนี้รถสวยคัดพิเศษเลยค่ะ รถปีใหม่อยู่ค่ะ รถปียี่สิบสอง สองเก้าหกราคา Live Bid แล้วค่ะอันนี้แอร์แบ็กเจ็ดลูกเลยลูกค้าระบบเบรก เอ บี เอส แล้วนะคะพวงมาลัย multifunction แอร์ออโต้กล้องมองหลังก็มีให้ค่ะ ออปชั่นเกือบจะครบเลยลูกค้าออปชั่นเยอะเลยวันนี้ สามแสนบาทราคา live bid แล้วค่ะลูกค้ามีมากกว่านี้เชิญได้เลยค่ะ สามแสนสองพัน ราคาที่ live bid แล้วค่ะมีมากกว่านี้ไปต่อได้เลยค่ะ สามแสนสองพัน บาท สามแสนสี่พัน ราคา live bid ค่ะ สามแสนสี่พัน บาทนับหนึ่ง live bid ค่ะ
นับหนึ่ง ไลบิด
สู้ต่อไปต่อไหมลูกค้า แอร์แบ็ก เจ็ดลูกเลยนะระบบเบรก เอ บี เอส ด้วย สามแสนสี่พัน บาทนับสอง live bid ค่ะ
นับสองที่ไลบิดครับ
สู้ต่อไปต่ออีกไหมคะคุณลูกค้าสู้ราคาได้ราคาจะขอขายแล้วนะคะ สามแสนสี่พัน บาทราคาอยู่ที่ live bid นับสามไข่ค่ะ
ประมูลทุกราคา สามแสนสี่พัน บาทไลบิดหมายเลข ไอ ศูนย์ศูนย์สองหกลูกค้าหมายเลข ไอ ศูนย์ศูนย์สองหกประมูลทุกราคา สามแสนสี่พัน บาทยินดีด้วยครับ ถัดมาลำดับสุดท้ายในส่วนของออคชั่นอุดรกันแล้วนะลูกค้าลำดับที่สี่กับมิตซูบิชิมิราจปี สองพันยี่สิบห้า เครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ เกียร์ออโต้ทะเบียนงองูต่อเต่าหกสามหกหนึ่งก็ได้เป็นสีสิบสี่กุมภาพันธ์ปีหกเก้าเข้าร่วมกันเป็น ที ที พี Plus ค่าขนย้าย สามพันห้าร้อย บาทค่าบริการอีกหนึ่งร้อย บาท แวตอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ
คันนี้ค่ะลูกค้าลำดับที่สี่ลำดับสุดท้ายกันแล้วนะคะของออคชั่นอุดรคันนี้ค่ะมิตซูบิชิมิราจนะคะเป็นเกียร์ออโต้ด้วยรถปียี่สิบสามค่ะรถเกียร์สี่นะคะคันนี้ไม่หลักหมื่นหนึ่งหมื่นเท่านั้นลูกค้าเปิดประมูลที่ราคา สองแสนเจ็ดหมื่นหกพัน บาทค่ะ
ซื้อได้คลิกเลย
เปิดได้เลยลูกค้าสองเจ็ดหกค่ะ
ลำดับสุดท้ายกันแล้ว
ใช่แล้วค่ะลูกค้ารับไปไหมคะ
ไม่ต้องคิดนานนะลูกค้า
เป็นรถเกรดสี่ด้วย
รับไหม
สภาพสวยเลยค่ะ
ซื้อได้คลิกเลยครับ
เปิดได้เชิญได้เลย
เปิดก่อนมีสิทธิ์ก่อนอยู่แล้ว
ราคาไม่ได้ไม่ถูกใจลองเสนอก่อน
ไหวเท่าไหร่แจ้งมาได้
พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ
มีก่อนไหม
คันนี้กระจกมองข้างพับและปรับไฟฟ้าด้วย
ราคานี้ไม่ไหวลูกค้าฝากราคากันก่อน
แอร์แบ็กคู่หน้าก็มีนะคะ
จริงๆราคานี้ก็ซื้อได้อยู่ลูกค้า
ระบบเบรก เอ บี เอส ด้วย
เกรดสี่ภายในบีกันแล้ว
สนใจกันอยู่บ้างไหมคะ
น้องๆป้ายแดงกันเลยคันนี้
ลูกค้าเงียบเลยลองเสนอราคาได้นะคะ
ไม่หมื่นต้นๆปีใหม่ไม่น้อยลูกค้าเกียร์ออโต้แล้ว
ใช่แล้วค่ะลูกค้า รับไหมรับไหมลูกค้าเกรดสวยค่ะสภาพรถก็สวยด้วย
คันสุดท้ายแล้วลูกค้าฝากราคาได้ก่อนไหม
แสนเก้า
แสนเก้าห่างเยอะเลยลูกค้า
ใช่แล้วขยับราคาให้หน่อยได้ไหมคะ
มีสองแสนขึ้นก่อนไหม
แสนเก้าไม่ถึงจริงๆลูกค้าต้องขยับราคาเลยค่ะ
ไอศูนย์ศูนย์หกแปด
มีมากกว่านี้ไหม
ขอมากกว่าแสนเก้า
คุณลูกค้าขอราคานี้สองแสนห้าหมื่นบาทค่ะ
สองห้าคลิกไหมลูกค้า
สองห้าได้ไหมคะ
สองห้าไหวไหม
ขอสองแสนขึ้นก่อนได้ไหมคะ
ภายนอกเกรดสี่ภายในเกรดบีกันแล้ว
ลองขยับราคาให้ก่อนลูกค้า
ปียี่สิบสามจุดยี่ห้า
แสนเก้าไม่ได้จริง
สองทวนให้มาแล้วครับ
สองทวนมาแล้วขอบคุณมากค่ะลูกค้านำเสนอให้ก่อนนะเสนอไว้สองแสนทวนไอศูนย์สามห้าขอบคุณมากเลยค่ะลูกค้าคันนี้เป็นตัว Active Dynamic Shield ด้วยนะคะ ลูกค้าลองพิจารณาตรวจสอบอีกรอบนึงลำดับสุดท้ายกันแล้วคันนี้คันสุดท้ายแล้วค่ะ
อยากขายทุกคันเลยลูกค้าคลิกได้ไหม
รถสวยคัดพิเศษมาให้เลยลูกค้าวันนี้ค่ะ
รับเลยนะครับลูกค้า
มิตซูบิชิมิราจเป็นเกียร์ออโต้รถไปยี่สิบสามคุณลูกค้า
รับกันก่อน
รถเกรดสี่นะคะน้องๆป้ายแดงเลย
ตัดสินใจให้ดีลูกค้าโคศกรอได้
ไม่แค่หนึ่งหมื่นนิดๆเท่านั้นคุณลูกค้า
เปิดเลยไหมลูกค้า
ใช้งานน้อยมาก สองแสนห้าราคานี้ละค่ะ
พลาดไปแสดงโอกาสแย่เลยนะครับลูกค้า
ได้ไหม ใช่แล้วลูกค้ามีหลักหมื่นตามให้ไหม
ตามมาก่อน
สองแสนบาทมีหลักหมื่นตามให้หน่อยได้ไหมคะ
มีไหมลูกค้า
สองทวนก็ไม่น่าถึงลูกค้าขอที่สองแสนสามหมื่นบาทค่ะ
รับนะ
สองแสนสาม
คลิกนะลูกค้า
ได้ไหมคะอีกสามหมื่นนะคะ
เป็นจะรับไปนะครับ
อีกนิดเดียวคุณลูกค้า
เป็นจะรับไปนะลูกค้า
รับไปเถอะค่ะ
ไม่อยากประกาศไป
มิลานเกียร์ออโต้แล้ว
คลิกกันเลย
รับไปเลยไหมคะ
ซื้อได้
กระจกมองข้างพับและปรับไฟฟ้าด้วย
เป็นเจ้าของเลยนะครับ
พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน
ได้ไหมลูกค้า
คันนี้เป็นตัว Active Dynamic Shield นะคะ
ซื้อได้คลิกเลย
รับไหมลูกค้าสองแสนสามขยับราคาให้ก่อนได้ไหมคะ
ได้ไหมลูกค้า
สองทวนไม่ถึงจริงขอสองสามนะ
น้าขอราคานี้แหละ
มีมากกว่านี้ไหม
คลิกได้เลย
สองทวนไม่ได้จริงลูกค้ามีมากกว่านี้ก่อนไหม
พลาดโอกาสไปเสียดายไม่รู้นะลูกค้า
ขยับให้ก่อนได้ไหมคะ
รับไหมครับ
ลูกค้าสองแสนสองพันบาทค่ะ
ลองดู
สองสองนะคะ
คลิกมาเลย
ยืนยันราคาให้ก่อน
ซื้อได้ไหม
ได้ไหมราคานี้สองแสนสอง
คลิกเลยครับ
มีไหมคะ
คลิกกันก่อน
ลองขยับราคาหนึ่งท่านค่ะไร้บิดเปิดมาแล้วค่ะสองแสนสองหมื่นบาทเปิดราคาที่ไลบิดค่ะซื้อต่อมากกว่านี้เชิญเลยสอง สอง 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 สี่ราคาที่ไลบิดสู้แล้วค่ะสอง สอง หกราคาเปลี่ยนไลบิดค่ะไปต่อเชิญได้เลยลูกค้าที่สนใจอยู่ต้องคลิกสู้ราคามาแล้วค่ะสอง สอง หกราคาอยู่ไลบิดค่ะสอง สอง แปดราคาเปลี่ยนไลบิดสู้นะไปต่อเชิญได้ค่ะสอง สาม ศูนย์ราคาที่ไลบิดค่ะมีมากกว่านี้เชิญก่อนเลยลูกค้าคันนี้แอร์แบ็กคู่หน้ามีนะระบบเบรก เอ บี เอส ด้วยค่ะสอง สาม สอง สอง สาม สี่ สอง สาม หกค่ะราคาที่ไลบิดสอง สาม แปดราคาไลบิดสู้มาแล้วค่ะมากกว่านี้เชิญได้เลยลูกค้าคันนี้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแล้วนะคะกระจกมองข้างพับและปรับไฟฟ้ากันด้วยสอง สาม แปดราคาไลบิดแล้วค่ะคันนี้รถเกรดสี่ลูกค้าน้องๆป้ายแดงเลย มีซื้อต่ออีกไหมคะรถไปยี่สิบสามค่ะสอง สาม แปดไร้บิดค่ะ สองแสนสามหมื่นแปดพัน บาทนับหนึ่งไร้บิด
หนึ่งไรบิด
สู้ต่อไปต่อไหมลูกค้าทวนๆไหมคะสองสี่ศูนย์ไร้บิดสู้มาแล้วขอบคุณมากเลยค่ะสู้ต่อไปต่อยังคลิกได้นะลูกค้ามีคู่แข่งท่านอื่นคลิกสู้ราคาได้เลยค่ะสองสี่ศูนย์ราคาไลบิด สองแสนสี่หมื่น บาทนับหนึ่งไร้บิดค่ะ
หนึ่งไรบิด
มีสู้ต่อไปต่ออีกไหมลูกค้า สองแสนสี่หมื่น บาทนับสองไร้บิดค่ะ
สองไรบิดแล้วครับ
สู้ต่ออีกไหมคะราคานี้จะขอขายแล้วนะคะซื้อได้ต้องคลิกสองสี่สองราคาเปลี่ยนที่ไลบิดค่ะ สองแสนสี่หมื่นสองพัน บาทนับหนึ่งไลบิด
หนึ่งไหลบิด
สองแสนสี่หมื่นสองพัน บาทนับสองไลบิดค่ะ
สองไหลบิดครับ
สู้ต่อไปต่ออีกไหมคะลูกค้ายังคลิกสู้ราคาได้นะคะราคาจะขอขายแล้วค่ะ สองแสนสี่หมื่นสองพัน บาทราคาอยู่ที่ ไลบิด นับ สามขายค่ะ
ประมูลราคา สองแสนสี่หมื่นสองพัน บาทลูกค้าเป็นเลข ไอ ศูนย์ศูนย์หกแปด ลูกค้าเป็นเลข ไอ ศูนย์ศูนย์หกแปด ประมูลราคา สองแสนสี่หมื่นสองพัน บาทยินดีด้วยนะครับตอนนี้รถเข้าร่วมครบประมูลครบทุกคันและลูกค้าขายจบครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเลยขอบพระคุณลูกค้าที่ได้เข้าร่วมการประมูลในวันนี้นะครับหากโฆษกและทีมงานทำผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ